ชาฟ้าทะลายโจร ลักษณะปัญหาและข้อมูลเหตุจูงใจ จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 ฟ้าทะลายโจร คือยาสมุนไพรที่ประชาชนต้องการ เพื่อนำมาต้านไวรัสดังกล่าว แต่ฟ้าทะลายโจรมีรสชาติที่ขมจึงทำให้รับประทานยาก ถึงแม้จะเป็นแคปซูลก็มีขนาดใหญ่และมีกลิ่นฉุนจึงยากลำบากต่อการทาน เราจึงคิดค้นวิธีการแก้ปัญหาการรับประทานยาที่ยากให้ง่าย โดยคิดค้นชาฟ้าทะลายโจรขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ช่วยให้ผู้บริโภคเปลี่ยนจากแคปซูลที่ทานยาก เป็นชาฟ้าทะลายโจร ตัวชาฟ้าทะลายโจรจะผสมโดย 1. ใบเตยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอม ประโยชน์ของใบเตย ช่วยดับกระหาย ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยดับพิษไข้ 2. หญ้าหวานเพื่อเพิ่มความหวาน ประโยชน์ของหญ้าหวาน ช่วยให้เลือดเข้าไปเลี้ยงสมองมากขึ้น ช่วยในการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวาน ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ช่วยบำรุงตับ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอ้วนและความดันโลหิตสูง 3. น้ำผึ้งเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม ประโยชน์ของน้ำผึ้ง ช่วยบำรุงสมอง ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยชะลอวัย ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยลดอาการเจ็บคอ ช่วยลดการเกิดริ้วรอยแห่งวัย 4. ฟ้าทะลายโจร ประโยชน์ของฟ้าทะลายโจร ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ช่วยต้านไวรัส ช่วยต้านเชื้อมาลาเรีย ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรีย ช่วยต้านการจับตัวของเกล็ดเลือด และช่วยป้องกันความเป็นพิษของตับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติที่เราตั้งใจนำมาผสมผสานให้ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และได้ออกมาเป็นชาฟ้าทะลายโจร ทางคณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะช่วยให้ทุกท่านได้นำไปเป็นประโยชน์และใช้ได้จริงในอนาคต เพื่อเสริมสร้างพัฒนาแนวคิดที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พืชสมุนไพรที่มีในท้องถิ่น เพื่อช่วยให้คนในท้องถิ่นได้มีรายได้จากการปลูกพืชสมุนไพรเพิ่มมากยิ่งขึ้น